นี่เราเล่นสปังกี้กันเถอะเลือกจากออริสก่อนนะ นี่เล่นสปังกี้มันเนี่ย เลย รอโอ้ย โอเค แล้วก็โอ้ย เอา ไม่ใช่อันนี้ โอ้ย อะไร สมาศาสตร์ ขี้เกียจเยอะละ อันนี้อ่ะ คอนโบด โอเคแล้วก็ จำชื่อได้ไหมว่ามันชื่อว่ากรีนนะกูอ่านเราจำชื่อไม่ได้ อันนี้มันก็คล้ายอยู่นะ พอละพอละ แล้วจะไป กระมังกระมัง ตาลายเหมือนเดิมเรายังไม่อยากให้ไม่ให้ โอ้อะไรอ่ะ มันจะมีสกายเราจำชื่ออันนี้ได้ โอ้ยแม่ตกใจหมด ไอ้เจ้าแกเราก็จำได้ ซึ่งเจ้าแกดังอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ชื่อว่ามะนาวเราจำชื่อไม่ได้มันก็ตั้งชื่อว่า ไอ้เจ้าสีทองนะสีทอง สีทอง ออกเถอะแล้วก็ อาจารย์ โอ้ย แล้วก็ต่อไปต้นไม้ โอ้ เอาอะไรมาลูก อันนั้นเขาต้องตอบ นะคะเนี่ยเขาจะกินมัสตาร์ดเดี๋ยวกัน เซมอน พอโอ้ เออนี่นะ เซมอนแล้วก็ต่อไปพอโพ แล้วก็ตบ ไปทำเพื่ออะไร โอ้ย อ้าวหาย พระเจ้า เอาใหม่เอาใหม่ เข้ามากันนะเมื่อกี้อันนี้หาย ดูก่อนนะ เออ เอาแล้วก็ต่อ ไป คอมพิวเตอร์ มิสเตอร์แมจีดิมิสเตอร์มิสเตอร์จีดิ โอ้ยเพลงนี้ดีอ่ะแล้วก็ จะปรุงมั้งจำชื่อได้ว่าแบบ โอ้ย แล้วต่อไปก็ตามมันจะไม่ให้เลิกนะเราเคยเล่นแล้ว มันจะแบบนี้โอ้ย เนี่ยมันจะเป็นทีอย่างเงี้ย เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ <coughs> แล้วมีส่วนข้างล่างอีก โอ้โอ้โอ้ขอโทษที อย่าให้อภัยด้วยเรากด โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยแหลก เอาต่อไป เอาไว้นะคะ น่าจะติด โอ้ยแหลกเข็มแล้ว เลือกตัด อันนี้ก่อนนะ นี่จะบานเท่านี้นะ บ๊ายบาย